จากนิตยสารธรรมวิโมกข์ หลวงพ่อตอบปัญหา เรื่องทำสมาธิถูกผีอำ หน้า 73 ผู้ถาม แล้วก็มีอีกครับ คนนี้จับอานาปานุสติเหมือนกัน บอกว่าจับเป็นประจำ แต่ปรากฏว่าพอเคลิ้มๆก็ถูกผีอำเป็นประจำ ไปเมืองนอกก็อำ กลับมาเมืองไทยก็อำ ภาวนาพุทโธก็อำ ภาวนานะมะพะทะก็อำ การอำอย่างนี้จะกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า เป็นเพราะเหตุใดครับ หลวงพ่อ เป็นเพราะผีชอบอำ ผู้ถามหัวเราะ หลวงพ่อ อาการที่ผีอำทำยังไง ยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลย ผู้ถาม เขาบอกว่ากระดุกกระดิกไม่ได้เลยครับ มันอื้ออ้าอื้ออ้า หลวงพ่อ ผีทับหรือเปล่า ถ้าผีทับหรือผีเหยียบ หรือผีปล้ำ อันนี้เป็นลักษณะผีอำ ถ้ามันอึดอัดเหมือนกับขยับตัวไม่ไหว อันนี้ไม่ใช่ผีอำ เป็นเพราะขณะที่เริ่มต้นภาวนา ลมหายใจหยาบไป ถ้าอาการอย่างนี้ก็ต้องแก้ด้วยวิธีเมื่อกี้นี้ พอจะเริ่มภาวนา ก็หายใจยาวๆ หายใจแรงๆ อย่างเกณฑ์ทหารสัก 5-6 ครั้ง จะคลายลมหยาบทิ้ง แล้วจะไม่เป็น นี่ฉันว่าไม่ได้ถูกผีอำ แต่เป็นลักษณะของลมหยาบมากกว่า